กราบสวัสดีคนดูนะครับผมอยู่กับผมเอง Lumiair ในวันนี้นะครับเราก็อยู่กันในเกมของ All Star Tower Defense นะครับเรามาต่อกันเลยใน EP ที่ 3 นะครับผมได้ทำการไปแอบซุ่มมานะ ก็ได้ตัวคิริโตะมานะครับก็เป็นตัวนี้เนาะ แล้วก็ไปเล่นมาจนเวล 40 นะครับ 40 เนาะ แล้วก็ใส่โค้ดนะครับมันจะมีโค้ดให้ โค้ดเก่าแล้วแหละผมไปดูคลิปมานะแล้วก็ใส่โค้ดตามนะครับก็จะได้เพชรมา380แล้วก็ได้เพชรมาด้วยนะครับ เดี๋ยวรับของก่อนเนาะ ก็ผมก็เล่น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 มานะครับ อู้ทำไมไม่เป็น400ตรงเลยวะ อ๋อนี่ โอ้โหนิดเดียว นิดเดียวเองอะครับ โอเคในคลิปนี้นะครับเราก็จะมาสุ่มตัวกันนะครับให้ได้ตัวดีๆนะ EP นี้น่าจะสุ่มตัวแบบเยอะๆเลยนะครับนะเดี๋ยวเราไปสุ่มกันเลยนะครับ โอเคตู้แรกได้อะไร ตู้แรกนี่มี คาคาชินะดีเปล่าไม่รู้นะครับ ก็ผมจะสุ่มเป็นเจ้าตัวของ นี่ละกันนะครับ คิริโตะเนาะ1ครั้งจะได้นี่ด้วยนะครับ ใจเนี่ยอยากได้ตัวนี้นะใจผมนะครับ แล้วก็ โบอานะโอเคเดี๋ยวเรามาเริ่มกันเลย นะครับ โก50เพชรแบบตึงๆจัดมาดิน้องสคริปต์เลยละกันนะครับ แล้วอย่าไปคาดหวังครับไม่คาดหวัง เราก็จะได้ตัวดีๆถ้าเราคาดหวังอาจจะไม่ได้ตัวดีนะครับอันนี้เป็นสูตรผมเอง โอ้โหไม่คาดหวังก็นี่เลยไม่คาดหวังจริงๆครับอุซบมาเลยครับน้อง โอ้โหเอมิเลีย แอสตาวะ อุ้ยหนวดดำ เสียดาย ผมเคยเห็นว่าหนวดดำเนี่ยเป็นตัว support ที่ดี นะครับเคยเห็นอยู่ เขาบอกว่าหนวดดำมันดีนะมันเป็น slow ปะ อันนี้ผมไม่แน่ใจนะครับแต่ เราสามารถทำหนวดดำเนี่ยขึ้นเวลได้นะครับแต่เราต้องมีหนวดขาวก่อนนะครับ ซึ่งกูจะไปหาหนวดขาวจากไหนฉันก็ไม่รู้นะครับ โอเคถือว่าเปิดมาเป็นอะไรที่ดีนะครับ มารอบที่2เอาฟรีก่อนเลยแบบชิวๆฟรีในส่วนมากจะได้ตัวดีนะก็จัดมาให้หน่อยละกันนะครับผมโอ้โหมาถึงก็แห้งเลยนะครับเซน คูนะจ๊ะ ต่อไปบาคุโกนะครับ ต่อไปเป็นเอมิเลียนี่เห็นบ่อยละ ซากุระ อันนี้เป็นอะไรโกคู โอ้เป็นกีตาร์ นะครับเอ้ยพี่โกโร่ว่ะ โหแบบไม่รู้นะพี่โกโลผมว่าก็ไม่ได้เท่าไหร่อ่ะ เอสคานอนะครับตัวให้เงินเนาะซึ่งผมมีละ เออร์วินนะ ดีป่ะไม่รู้ว่าเออร์วิน โอเคได้ เออร์วินมานะครับ เพิ่มเลยละกันนะครับ เออร์วินดีป่ะวะตัว buff ป่ะ ถ้าเป็นในอีกเกมหนึ่งเนี่ยจะเป็นตัว buff นะครับสำหรับเออร์วินเนาะ มาต่อกันเลย อยากได้ตัวนั้นน่ะมาหน่อยได้ไหมอิจิโกะบังไคนะครับ มิลิโอดัส โรบินเนาะ บูมานะครับ ตัวเงิน อันนี้อะไรวะ โกคู ไอแคนคนแปดธาตุโอริจิมารูแน่เลยเนี่ย ไม่ใช่วะไอตัวเพนนะครับโอ้โหทำไมเกลือจังอะครับ มา ปั๊บโอ้ยตัวนี้นะครับ โอ้ลูฟี่วะ โอ้โหนึกว่าลาดิสนะครับลูกน้องลาดิสปะนั่นอ่ะ พิโกโร่วะ โอ้ทำไมมันดูเกลือๆวะ เฮ้ยโอ้เซลไอ้ฟีเซอร์ กูนึกว่าตัวนั่นโอ้กูงอมว่ะ วันนี้3ทีนะทันฮีโร่นะครับ งั้นจัดต่อเลยละกัน จัดต่อเลยละกัน ขอเถอะวะตัวดีๆอ่ะขอดีๆหน่อยเถอะ เพนไอโคนันนะ บาคุโก
อุโซปิละเฮ้ยไซเฟอร์ไซเฟอร์ ตัวตังปะ นารูโตะนะครับคิง ล็อกลีโอ้โหฟรีปะ ปั๊บ โอ้โหโซโล ไอ้ดาบ
นารูโตะ โอ้มันเกลือจังวะช่วงเนี้ย <laughs> ช่วงนี้โคตรเกลือเลยอ่ะ ขอทันทีโร่สักทีเถอะวะ ไป นี่ตัวอะไรเนี่ย โอ้โกคูวะ4ดาวกาละ4ดาว ตัวอะไรวะ มันอยู่ในเรื่องกันดราก้อนบอลนะครับผมก็จำไม่ได้นะมันชื่ออะไรเนี่ยแหละ อูบุอูบุ
โอ้โห หางไม่เพียงพอ
ขอหน่อยเถอะ please เอาเว้ย โคนัน มิเลียวดัส โอ้รอบนี้โคตรเกลือ รอบหลังๆมานี่เกลือจัดเลยนะประมาณ3รอบนี่เกลือทุกรอบเลยนะเนี่ย ซามัด โอ้แต่มันเกลือจังวะทุกคน น้ำตาผมไหลวะ โอ้เออร์วิน50 ทีแล้วก็เอาการันตี1ทีนะครับก็คือ2ทีสุดท้ายนั่นเอง ขอทันจีโร่แล้วกูจะเป็นคนดีเลยโหรอวะ รอใครอะรอฉันรอเธออยู่กูจะรู้ไหมนี่ เอสคานอนะครับ ทั้ง มีโลดัสเฮ้ยมีโลดัสโอ้4 ดาว มันก็5 ดาวอ่ะ โอ้โห ฟรี รอบสุดท้ายแฟนสวย แต่โสดเด้อ มา ขอเถอะ มาถึงก็ เห็นเลยครับผม สัตว์ ตัวอะไรอุ้ยผู้หญิงเหรอดีป่าวะ โอ้โห โอซาสึเกะ3 ดาว โอกาโร่อะ โอ้โห จบสิ้น จบสิ้น จบสิ้นแล้ว จบสิ้นแล้วคือผมไปเปิดนอกรอบมา ได้ตัวดีนะ ได้ไออะไรวะ นี่มา แต่เปิดไอคลิปมึงดูตัวที่กูได้ เหมือนชีวิตผมมันแสดนะครับ ชีวิตเนาะ อีควิปไป เอาเป็นอะไรดีนะครับหนวดดำเนาะ ตัวเงินนี่มันคืออะไร นี่ตัวเงินหรือเปล่าวะไม่ใช่นะครับอันนี้ตัวทำ damage เหรอ โหดป่าวะ ผมดูตัวเงินก่อนนะอันนี้น่าจะเป็นตัวเงินปะเซเฟอร์นะครับ แต่มันมีบูม่าดิบูม่าก็ตัวเงินหรือเปล่าบูม่า50ไม่แน่ใจ โอเคคลิปนี้ก็จะเป็นประมาณนี้ละกันนะครับ มาสุ่มตัวนะไม่ได้มี สุ่มตัวแบบรัวๆนะครับไม่ได้ อะไรมากมายนะครับ โอเคในคลิปหน้าจะไปทำอะไรต่อนะครับก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe นะครับเป็นกำลังใจให้ผมด้วยละกันนะครับสำหรับวันนี้ผมไปแล้วครับขอบคุณมากครับ อย่าลืมคอมเมนต์บอกด้วยนะว่าที่ผมสุ่มมาเนี่ยตัวไหนมันดีสุดหรือไม่มีเลยนะครับอย่าลืมคอมเมนต์บอกด้วยนะจ๊ะวันนี้ผมไปแล้วครับผมมากครับ